ธรรมะสวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เปลี่ยนโลโก้ หน้าเว็บบอร์ด mybb นะครับ มาดูนะครับคราวที่แล้วผมได้ แนะนำวิธีการติดตั้ง โลโก้ตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นเราสร้างไฟล์ Photoshop นะครับ อันนี้ผมสร้างไฟล์ Photoshop ขึ้นมา เราสามารถเอาออกแบบนะครับ ออกแบบแล้วก็สร้าง โลโก้เราขึ้นมา อันนี้โลโก้ที่ผมออกแบบไว้ ผมก็จะเซฟเป็นไฟล์ PNG นะครับ โลโก้ PNG ในแบบที่ 1 ต่อไปผมจะสร้างแบบที่ 2ก็เซฟไฟล์เป็น PNG เหมือนกัน อันนี้ ผมสร้างเป็นโลโก้ 1 เป็น 2 ไฟล์นะครับ โอเค เราก็จะได้ไฟล์ PNG นะครับ ตอนนี้ 2 ไฟล์ โลโก้หน้าเว็บตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์นามสกุลโลโก้ เราก็อัพไฟล์โลโก้ตัวนี้นะครับ ขึ้นไป ที่ host ในโฟลเดอร์ image โฟลเดอร์ image นะครับ โฟลเดอร์ image แล้วก็ อัพขึ้นมาจะมาทับ ตัวนี้ครับ แต่นี้ผมขอ เก็บไฟล์เดิมไว้ ตั้งชื่อเป็น 1 ก็ อัพขึ้นมาครับ มาตรงนี้แล้ว ก็ทำการ refresh โอเคนะครับ ทีนี้มาที่จัดการระบบมีโลโก้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เราอยากจะเปลี่ยน ก็ผมเอาไฟล์ที่ผม แก้แล้วตรงนี้ วัดสวนวาง mybb ไทย ก็อัพขึ้นไปที่ host ใน admin นะครับ โฟลเดอร์ admin โฟลเดอร์ style โฟลเดอร์ default โฟลเดอร์ image ผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น 1 ก่อนนะครับ ผมอัพขึ้นมาก่อน นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 2 แล้วแก้ตัวนี้เป็น 1 โลโก้ refresh ลองดูนะครับ ถ้า refresh มันไม่เปลี่ยนแล้วก็ไปที่เครื่องมือบำรุงรักษาจากการ cache แล้วก็ สร้าง cache คือทำการ cache นะครับ มานะครับ เราก็จะได้โลโก้ใหม่ ครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ครับธรรมะสวัสดีครับ